ไก่เกือบสามร้อยตัว มีรอดชีวิตอยู่ตัวเดียวคือตัวนี้ เขาทรหดจริงๆ ทนแดด ทนฝน ทนความร้อนที่ระอุในเดือนเมษายน เพื่อนๆเขาทนไม่ได้แต่เขารอดชีวิตเพียงตัวเดียว เป็นไปได้ยังไง ไก่สายพันธุ์นี้ต้องเป็นพันธุ์ที่แข็งแรง อย่างไม่น่าเชื่อ ควรจะเรียกเขาว่าอย่างไรดี เรียกว่าบุญรอด หรือไอ้ทรหด เขาน่าจะเป็นเลือดของไก่ตี พันธุ์แท้ ที่มีเลือดเข้มข้นของนักต่อสู้ ชีวิตจึงรอดมาได้ ชีวิตต่อไปก็จะมีแต่ความโดดเดี่ยวและเดียวดาย อย่างนี้ไปเรื่อยๆ